Can't I just turn back time when I was childish? Act like when we were five-ish. Back when this pain was not permanent. Forgive mistakes that I've made. I'm childish.
ว้าวเพราะมาก
ขอบคุณค่ะ
เพราะมากเลยค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่อง Banana Max ที วี เรื่องดนตรีไม่มีวันจบค่ะ กับรายการคนละฮุกนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบฟ้าจากค่าย Black Cat Records ค่ะ และแขกรับเชิญของเราพี่ SILVY ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้พี่ SILVY แนะนำตัวนิดนึง
อ่า SILVY ค่ะ S I L V Y Warner Music ค่ะ
ค่ะ เพลงที่เพิ่งจบไปชื่อเพลงว่าอะไรคะ
อ่าเพลงที่เพิ่งจบไปชื่อว่าเพลง Childish นะคะ
Childish
Childish ใช่เป็น
แปลว่า
เป็นเป็นซิงเกิลล่าสุด
ล่าสุด
คลายลิ้นก่อน <laughs> คลายลิ้นก่อนเดี๋ยวพูดเลยอ่าเป็นเป็นซิงเกิลล่าสุดค่ะ ซึ่งอ่าแปลว่า
เด็กน้อยไหม
เออเด็กกระโปโลจริงๆจริงๆคำภาษาไทยที่เราแต่งขึ้นมาเลยนะคือคำว่ายังอ่อน
ฟิลฟิลนั้น ยังยังอ่อน
แบบฉันยังอ่อน ยังอ่อนต่อโลกยังอ่อนกับการใช้ชีวิตยังอ่อนกับ การใช้ชีวิตให้มีประสบการณ์อะไรเงี้ยเออเป็น
เรา ค่ะ
เป็นเป็นแบบว่าค่อนข้าง สื่อถึงเพลงว่าแบบ ย้อนกลับไปวัยเด็กสิ่งต่างๆที่เคยผิดพลาดไปก็อยากจะแบบ อยากจะให้อภัยตัวเองเพราะว่ายังอ่อนอยู่อะไรเงี้ยเออ
อืมแล้วคำนี้นี่เป็นคำแบบเริ่มต้นของพี่เลยไหมเป็นแบบไอเดียแรกที่แบบ
ยังอ่อนใช่ไหม
ใช่
ไอเดียแรกคือยังอ่อนเลยแบบแบบปล่อยออกมาเขียนร้องอย่างนี้เลย
มา
ยังอ่อน
อืม
ขี้แยเหมือนเราเพิ่งเข้านอนตอนแรกเป็นอย่างนี้
อืมอืม
เออแล้วยังไม่ได้ทำเวอร์ชันไทยนะแต่ว่า เปิดมาด้วยคำว่ายังอ่อนแล้ว ค่ายบอกว่าแอบตลกนิดนึง <laughs> แบบว่าเหมือน
อ๋อ
feedback ออกมาว่าแบบยังอ่อนมันแบบแอบแอบตลกแอบจั๊กจี้
อ่า
เออนี่ก็เลยแบบอืมงั้นงั้นงั้นลองเปลี่ยนเปลี่ยนพลิกแพลงดูอืม
ให้มันเป็นภาษาอังกฤษ
ให้มันเป็นภาษาอังกฤษใช่ใช่
ค่ะแล้ว ที่มาจุดเริ่มต้นของการแต่งเพลงเพลงเนี้ยคือคำว่ายังอ่อนใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วหลังจากนั้น
คือจริงๆเราเราจำไม่ได้ว่าเราแต่งมาพร้อมกันทั้งหมดทั้ง
ไปพัฒนายังไงต่อ
English version กับ Thai version เลยหรือเปล่า แต่ เราว่ามันน่าจะมาคู่กันนะ ปกติเราแต่งมันจะมาคู่กันแบบนี้แหละ แล้วที่เหลือคือเหมือน เหมือนเราแค่นั่งอยู่แล้วเราก็พูดถึง เขาเรียกว่าอะไรอะความรู้สึกที่เรามีหรือช่วงเวลา down ๆหรือช่วง emotional ทำไมเราถึงอยากแบบแต่งเพลงนี้เอาจริงๆเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร
อ่า อ๋อ
แบบไม่สามารถ specific บอกได้แต่ว่าวันนั้นแค่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ มันออกมาเป็นเรื่องราวประมาณนี้อะ
อ๋อเอาจริงๆหนูก็เคยรู้สึกนะ
เออ
ว่าแบบคิดถึงในช่วงอดีตแบบอยู่ๆก็คิดถึงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่มันมันเหมือนเราแค่คิดว่าเราอยากแต่งเพลงร้องอะเพลงบัลลาดเพลงที่เล่าเรื่อง
อ่ะ
ทีนี้จะเล่าเรื่องอะไรอยู่ๆเรื่องนี้มันก็โผล่มาว่าแบบ เออ อยากอยากกลับไปเป็นเด็กเนาะ
อืม
อะไรเงี้ยอยากกลับไปย้อนวัยเวลาที่แบบสมัยแบบเออเจ็บปวดก็แค่หกล้มสมัยที่แบบ โดนแม่ตีเฉยๆก็ร้องไห้อะไรเงี้ยที่สมัยที่มันแบบยังไม่ได้โตมาทุกวันนี้เวลาเรามีความทุกข์หรือไม่มีความสุขมัน มันเอ่อล้นกว่าตอนสมัยเด็กมากเลยอะไรเงี้ยอืม
จริงค่ะพี่แล้วแบบว่าเนื้อเพลงเนี้ยพี่ใช้เวลาแต่งนานไหม
ไม่นาน
ไม่นานเลย
เออถ้าเนื้อนะเนื้อเหมือนเหมือนเหมือนถ้าภาษาอังกฤษอะเหมือนทีเดียวอยู่เลยมั้ง
อืม
พี่แบบไล่ไล่ไล่มาแล้วมันเหมือนแบบเหมือน <laughs> vomit ออกมาทุกอย่างที่รู้สึกเออทุกอย่างที่รู้สึกตอน
feel มันมา
เออ feel มันมาแล้วมันก็แต่งแต่งแต่งออกมาแล้วก็เสร็จเลยแต่เอาจริงๆเพลงเนี้ยอยู่มานานแล้วแล้วก็แค่ยังไม่ได้เสนอแต่พอเสนอทุกคนรู้สึกว่ามันมี
อ่ะ อ๋อ อ่า
potential ก็เลยแบบเออเอองั้นงั้น develop กัน
อืม
เออไม่ได้ไม่ได้แบบคิดว่า คนจะมองแบบค่ายจะมองว่ามันแบบเออมี potential เพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน personal ไง มันค่อนข้างเป็นแบบเนื้อเรื่องที่ใครไม่ค่อยมีคนแต่งอะเรื่องเกี่ยวกับวัยเด็กนึกออกไหมส่วนมากเขาก็แต่งเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม get ความรักอ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้คือแบบเอ้ยถ้าหรอค่ายถ้าค่ายอยาก develop เอ้ยอยาก develop เหมือนกันได้ดีได้ดีอะไรเงี้ยเออแล้วมันก็เลยเป็นมาจนทุกวันนี้
แล้วพี่ชอบท่อนไหนมากที่สุดคะ
ท่อนที่ชอบมากที่สุดเหรอ
ใช่
เออชอบท่อนนี้ If only I have a time machine, wouldn't take anything for granted as long as I can see your face. I picture in my mind I vague ซึ่งท่อนนี้เนี่ย มันแปลว่าแบบถ้ามี time machine อยากจะกลับไปอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะเห็นภาพเธออีกครั้ง
อ๋อ
จะได้เพราะว่าตอนเนี้ยภาพเธอมันเลือนลาง อันเนี้ยแต่งให้พ่อเรา
อ่า
เออเพราะว่าพ่อเราอะเสียไปตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเราสิบขวบแล้วแล้วเวลาที่เราโตมาถึงถึงทุกวันนี้เราเราแบบยี่สิบเก้าบางทีเราก็ลืมหน้าเขาไปแล้วเราไม่รู้ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงแบบบางทีมันหายไปเลยอะแต่แต่แต่การได้กลับมาทำเพลงนี้เรากลับกลับไปย้อนดู footage ตัวเองตอนเด็กๆตอนที่เห็นหน้าเขาอีกทีนึงเห็นได้ยินเสียงเขาอีกทีนึงมันรู้สึกแบบเขาไม่เคยหายไปไหนเลยอะจำได้ทุกอย่างแล้วมันยังอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
ก็เลยแบบชอบท่อนนี้เออ
โอ้เสียเสียก่อนอื่นเสียใจด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> หนู
เออเออเออไม่เป็นไร
หนูแบบหนูแบบมี emotional ไปกับพี่เลยเมื่อกี้นี้
เห็นหน้าแล้วเห็นหน้าอินมากมากมากเออเป็นเป็นเป็นเรื่องธรรมธรรมดาเออ
โอ้ยแล้วแบบใน เอ็ม วี พี่ก็มี footage นี้
ใช่ใช่ใช่
คือเอาไอพอพูดถึง เอ็ม วี ปุ๊บโอ้โอ้ my god
<laughs> เออค่อนข้าง emotional มากเออเออเออ
ใช่ อ่าแล้วแบบนั้นใน เอ็ม วี มันคือมันเปิดมาด้วยคลิปของพ่อแล้วก็พี่ใช่ไหมคะแล้วแบบ
ใช่
แล้วก็ขึ้นต่อมาด้วยแบบดนตรีเปียโนอะ
ใช่
หนูจะร้องไห้พี่
จริงเหรอตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอโอ๊ย
ใช่ ใช่คือหนูหนูเป็นคนที่แบบแพ้อะไรพวกนี้แพ้อะไรที่มันเป็นอดีตเพราะว่าหนูก็เคยมีคนคนหนึ่งที่หนูก็ไม่ได้ไม่ได้ดูแลเขาตอนนี้เขายังอยู่อะไรเงี้ยเอาละ
ดีใจใจขนลุก อืมอืมอืม เออ
เอาความจริงละ
อ้าวอ้าว
ไม่เล่าดีกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> โอเค
เฮ้ย เออเออเออ
อะไรประมาณนี้หนูก็เลยแบบอิน
อืมอืมอืม
ใช่โอเคเรา move on
<laughs> เดี๋ยวเราจะ dark
<laughs> move on แป๊บหนึ่งใช่เดี๋ยวมันจะ dark
<laughs> เออเออ
โอเคต่อที่เห็นว่าร่วมงานกับพี่บิลลี่ด้วย
อ๋อใช่ค่ะบิลลี่เป็น
รู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่บิลลี่จริงๆทำเพลงให้เราเพลงนี้เพลงที่สองแล้วเพลงแรกคือเพลง
อ่ะ
Is It You เออก็ซึ่งปล่อยไปแล้วนะคะถ้าอยากไปฟังลองไปฟังกันได้แต่ว่าเออเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลง ballad เพลงแรกเลยมั้งที่ทำกับบิลลี่แล้วก็
อืม
music production บิลลี่แต่งหมดเลยเอ้ยบิลลี่ทำขึ้นมาเองหมดเลยแต่เราแค่ต้องการแบบให้มันแบบ
อ่า
emotional ให้มันแบบ beautiful แค่นั้นเลยส่วนเนื้อเพลงเราก็แต่งเองอืม
แล้วรู้จักพี่บิลลี่ได้ไงคะ
ผ่าน YouTube
อ๋อคือติดต่อไป
คือ ไม่ไม่อ๋อเออหมายถึงทำไมถึงได้ร่วมงานกันใช่ไหม
ใช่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 
คือสมัยก่อนเราก็ทำ YouTube cover เพลงก่อนที่เราจะมาเซ็นกับค่ายอะเนาะเราก็ทำ YouTube cover เพลงบิลลี่ก็ทำ cover เพลงเหมือนกัน
อ่ะ
ก่อนก่อนที่
ใช่
Tilly Birds จะดังขนาดนี้ ทีนี้ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบ เราก็ทำยูแบบทำ cover ทำ cover กันแล้วกันบิลลี่ก็หาคนมาร้องเพลงบิลลี่ก็เรียกเราไป แล้วจังหวะนั้นอะรู้รู้สึกแบบ successful มาก เพราะว่าชอบบิลลี่มานานมาก
อืม
รู้สึกว่าคนอะไรเก่งจัง แบบ produce ทุกอย่างทำ
อืม
cover มาได้ไม่เหมือน original เลยแบบเฮ้ยอยากร่วมงานมานานแล้ว แล้วก็แบบเลยดีใจที่แบบเฮ้ยได้ร่วมงานด้วยกันสักที ก็เริ่มมาจาก cover cover ด้วยกันประมาณสองสามเพลงเลยอะกับบิลลี่อะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เป็นคนแรกเลยมั้งที่เราเจอแล้วเราแบบขอกอดได้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออเพราะว่าต้องต้องการ energy แบบเนี้ย energy ที่แบบ
ค่ะ
ไปลุยทำ
อืม
อยากทำต้องได้ทำอะไรเงี้ย
โอ้หนูชอบคนแบบนี้นะ
เออเลยแบบขอบิลลี่กอดแล้วตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มมีแบบ
<laughs>
friendship กันให้ให้ให้กันละกัน
อ๋อสนุกใช่ไหมคะ
สนุกค่ะสนุก
จริงๆหนูก็ติดตามพี่บิลลี่เหมือนกันตั้งแต่ cover เหมือนกัน
เออ ใช่บิลลี่เก่งมากค่ะ
เออ เขาเขาเก่งมากจริงๆ
ใช่
ไปต่อ เอ็ม วี
เอ็มวีฮะ
กลับมาที่ เอ็ม วี เหมือนเดิม
ครับ
โอเค <laughs> พี่พี่เป็นคนวาง storyboard เองไหมคะ
ไม่ไม่คือ เอ็ม วี ตอนแรกเราจะทำเส้น sync อย่างเดียวเลย
อ่า
สวยสวยๆเพราะว่าเรารู้สึก เรารู้สึกเราไม่อยากให้มัน dark
อืม
เออเราเรากลัวมันดิ่ง down ดิ่งลงมาอีกเราเลยเราเลยรู้สึกว่า
โอเค
เอาเส้น sync พอแบบขำๆให้คนรู้พอว่าเราพูดถึงอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าผู้กำกับบอกว่าอยากให้มี story นิดนึง
ค่ะ
ก็เลยมีมีแบบว่า cast เด็กผู้หญิงมาเป็นเหมือนแบบให้เราเป็น เป็นร้องให้กับเด็กผู้หญิงคนนั้นซึ่งเด็กผู้หญิงคนนั้นก็คือเราในวัยเด็กอะไรเงี้ยแบบเหมือนเราไปร้องให้เด็กคนนี้ฟังซึ่งก็พอเราฟังเราก็รู้สึกว่าเออก็
อืม
impact ดีนะเพราะว่าการแต่งเพลงนี้ก็จริงๆเราก็เหมือนได้กลับไปคุยกับตัวเองในวัยเด็กตอนนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็เลยโอเคซื้อ <laughs> ซื้อซื้อซื้อสิ่งนี้แล้วก็ไอ้พวก footage ต่างๆเนี่ยเราเรา plan ไว้เองของเราว่าเราอยากจะโปรโมทเพลง ยังไงดีอะไรเงี้ยอยากกลับไปย้อนดูตัวเองเอามาดูซิว่าตัวเองจะเอา มา พี อาร์ เพลงยังไงได้บ้างพอเรากลับไปย้อนดู footage เราเลยรู้สึกว่ามันมีฟุตเยอะมากที่พ่อถ่ายไว้
อืม
เลยรู้สึกว่าเฮ้ย น่าใช้นะเอาไปเสนอผู้กำกับก็บอกว่าเออโอเคเลือกใช้ได้แบบแบบดีเลยอะไรเงี้ยก็เลยออกมาเป็นแบบนั้นใช่ครับ
ได้แล้วตอนจบหนูเห็นว่ามีแผลเป็น
เออใช่ใช่มีแผลเป็นก็คือยายน้องน้องคนนั้นก็คือมีแผลเป็นเหมือนกันเราก็มีแผลเป็นซึ่งแผลเป็นเนี่ยจริงๆสื่อถึงแบบ
<laughs>
คือคือในเพลงอ่ะมันมีท่อนที่ร้องว่า back when this pain was not permanent ก็คือ สมัย อยากย้อนกลับไปสมัยที่ความเจ็บปวดพวกนี้ยังไม่ได้เป็นแผลเป็น
อืม
เออ เราโตมากับการแบบยึดถือแบบความเจ็บปวดของตัวเองมาก คือเอาจริงๆหนึ่งในความเจ็บปวดหนึ่งในหนึ่งในวิธีคิดแบบนั้นมันก็ทำให้เรามี drive ในการต่อสู้ทุกทุกอย่างนะ
ค่ะ
มันทำให้เรากลายเป็นเราในวันนี้ แต่ว่าถ้ามันจะ healthy คือมันต้องโอบกอดแผลเป็นนั้นอะ
อืม
นึกออกไหม
ยอมรับ
เออ มันต้องยอมรับแผลเป็นนั้นอะแล้วเดี๋ยวแผลมันจะค่อยๆจางลงเอง เออ อะไรประมาณนั้น ก็เลยแผลเป็นแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ก็คิดว่าคนน่าจะ relate ได้ประมาณนึงอืม
ความหมายดีมากเลยอะชอบ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคให้พี่ฝากเพลงนิด
ได้ค่ะ ก็เอ่อฝากเพลง Childish ด้วยนะคะ ถ้าใครที่อยากจะ heal childhood trauma นะคะ อยากลองกลับไปฟัง เอ้ย ลองไปฟังเพลงดูนะคะ อาจจะได้อะไรจากเพลงนี้ค่ะ ฝากด้วยค่ะ Childish ค่ะ
ใช่ค่ะใน YouTube
อ่าในใน YouTube SILVY นะคะ S I L V Y หรือว่าใน Spotify ในทุกๆ Music Platform อะนะคะ ก็เข้าไป search ได้เลย S I L V Y แล้วก็ Childish หรือจะเป็นเพลงสองเพลงที่ปล่อยมาเมื่อต้นปีก็ได้ หรือว่าจะเป็นอัลบั้มก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะ ฝากด้วยค่ะ
ค่ะก็ไปฟังกันได้นะคะไปเราไปต่อกันช่วงต่อไปเลยครับ
ค่ะ
เป็นฮุกแรก
โอเค
<laughs> โอเคโอเคเรื่องไหนที่พี่แบบรู้สึก
<laughs>
success ที่สุดในชีวิตเลย
Success ที่สุดในชีวิต
ใช่
<coughs> พี่เลือกแป๊บนึงนะ
อ่าได้ค่ะ
พี่ว่า success ที่สุดในชีวิตของพี่คือ คือการได้ทำอัลบั้มแรกเนี่ย
อืม
อัลบั้มแรกของพี่ที่เซ็นกับ Warner Music Asia ก็คืออัลบั้มชื่อ S I L V Y SILVY ซึ่งหนึ่งในนั้นหนึ่งในเพลงที่อยู่ในนั้นก็คือพวก X เอ็กซ์ แอล
อ่า
Queen We Are Beautiful ทำไมถึงรู้สึกอินมากขนาดนั้นเพราะว่าเราได้ไปต่างประเทศเยอะมาก
อ่า
เออ เรารู้สึกเหมือนเราได้ได้ทำตามฝันที่แบบเรารู้สึกอยากเป็นแบบนักร้อง go inter อะไรเงี้ยเออ
ยา
อยาก go inter
เออ
แล้วเราก็ได้ไปแบบได้ไปนิวยอร์กได้ไปฮ่องกงได้ไปสิงคโปร์อะไรเงี้ย เลยแบบเออช่วงนั้นรู้สึกฟินและ
อ๋อ
success
แล้วปกติพี่ได้ไปต่างประเทศอยู่แล้วป่ะคะไปเที่ยว
เอ่อไปเที่ยวมีบ้าง แต่ว่าถ้าที่ไปทำงานอะไม่มีช่วงนั้นอะเป็นช่วงแรกเลยที่แบบเคยทำงานต่างประเทศ เคยได้ร้อง festival ครั้งแรกที่ต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยเออ มันเลยแบบเฮ้ยฟินอะเออ
ความรู้สึกมันเป็นยังไงคะตอนนั้นแบบตอนที่ขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วแบบเห็นคนมันเป็นยังไงพี่
มันเราอะตั้ง goal ไว้เลยว่า คือรู้รู้ว่าเราจะตื่นเต้นมากๆ แล้วเราตั้ง goal ไว้เลยว่าแบบ คือจะไม่ให้ความตื่นเต้น คืออยากตื่นเต้นได้แต่ว่าอยาก enjoy
อืม
เราเลยแบบโฟกัสแค่คำว่า enjoy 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 พอเราไปอยู่ตรงนั้นเราเลยรู้สึกแบบ enjoy จริงๆอะเราแบบได้รับพลังงานแบบภูมิใจในตัวเองอะที่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นอืม
อ๋อโอเคหนูก็ภูมิใจในตัวพี่เหมือนกันนะคะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เออที่เราคุยกันก่อนหน้านี้หนูชอบเพลง เอ็กซ์ แอล มากหนูหนูเชื่อว่าพี่ก็เป็นหนึ่งในอะไรเออหนึ่งในเขาเรียกว่าอะไรไอดอลของใครหลายๆคนเหมือนกันที่แบบทำให้มั่นใจมากขึ้น
ค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าพี่ก็หนูก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปฮุกสอง เรื่องอะไรที่พี่ fail ที่สุดในชีวิต
เรื่องอะไรที่พี่ fail ที่สุดในชีวิต พี่ว่าน่าจะเป็นเรื่องสมัยตอน เขาเรียกว่าอะไรหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงแบบสัก
อืม
สิบแปดไปปลายๆถึงแบบยี่สิบห้าพี่เคยใช้ชีวิตเสเพลว่า
Say play
เออพยายามพูดให้มันติดตลกเดี๋ยวมันจะ dark เกินแต่ว่าเออเคยเคยแบบเสเพลเกเร
โอเค
อยู่ช่วงหนึ่งเลยอะแล้วก็ แบบ เออไปไปไป dark ไปไปไปใช้ชีวิตอยู่กับความ dark ความแบบความสุขจอมปลอมอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
อืมเราก็รู้สึกว่าถ้าไม่ได้ไปเจอสิ่งนั้นชีวิตอาจจะสดใสกว่านี้ อาจจะไม่มีเรื่องให้ต้องแบบ
อ่า
heal เยอะขนาดนี้แต่ในเมื่อเป็นไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าถามว่า part ไหนที่ fail ที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงนั้นแหละ
อืมก็ฟังเพลงตัวเองแล้วก็กลับไป
อืม ใช่
โอบกอดตัวเองในตอนนั้น
ใช่ใช่ไปไปเกาะอบกอดตัวเองในตอนนั้นเพราะตอนนั้นเราทำดีที่สุดแล้วเออ
อ่า feel นั้น อ่าทำดีที่สุดแล้วค่ะทุกคน
ค่ะใช่
โอเคฮุกสุดท้ายค่ะร้องท่อนฮุกที่ติดหูที่สุดในตอนนี้ที่ไม่ใช่เพลงตัวเอง
This that pretty girl man this that fun this that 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 เราไม่ได้ละ <laughs> This that pretty girl man this that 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 เออ
This กันกันเร่ อ้าว เอะ อ๋อเป็นบริงหรือเปล่าคะ
เป็น
หรือชอบเจนนี่
อืม ชอบเจนนี่ค่ะชอบเจนนี่แต่เป็นกำลังใจให้ลิซ่า
เคน เหมือนกัน
เออใช่ใช่
เราจะสู้ไปด้วยกันนะคนไทย
จริงค่ะเราต้องพาประเทศไทยไปสู่ระดับสากลด้วยกันค่ะ
จัดไปแล้วพี่SILVYก็จะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุจริงๆ
โอเคพี่SILVYคะฝาก ผลงานอีกรอบค่ะ
ได้ค่ะก็เอ่อฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะว่าเซลจะไปไปไหนต่อ <laughs> เพราะว่าอยากรู้เหมือนกันนะก็คลำๆกันไปนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ศิลปินคนนี้ด้วยแล้วก็ฝากทุกๆเพลงที่ปล่อยออกมาเลยนะคะไปฟังกันไปสนับสนุนกันแล้วก็ฝากช่องทางเอ่อ ไอ จี TikTok อะไรอย่างงี้ด้วยแล้วกันเพราะว่าเอ่อค่อนข้างอัปเดตว่าเวลาจะไปงานที่ไหนไปอะไรยังไงเผื่อมาเจอกันได้ค่ะก็ฝากด้วยค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณพี่SILVYมากนะคะที่มาในรายการเราวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะ อินแซบอินดี้แซบอิลีทุกสาขานะคะ ซี เอ็ม ซี กองไทยทำด้วยใจค่ะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะ และกับช่อง Banana Max ที วี แล้วดนตรีไม่มีวันจบ สวัสดีค่ะ